เฒ่าแม่ก็ใส่มาขวดถงขวดถ่าน โอ้ ฝนก็สิตก สิมาขวดถ่าน บ่เบิ่งบ่ บ่เบิ่งฝนฟ้าอากาศบ่ ใส่คนนี่ โอ้ย ยายอันนี้เฒ่าย้อนเกิดโดนซื่อๆ บ่ หือใส่คนบ่เบิ่งเมฆเบิ่งฟ้าเบิ่งฝน โอ้ ขวดถ่านก็ดำเบิดตั๊ว คนผู้บักหล่อหนึ่ง โอ้ย อ้ายก็หล่อเนาะ โอ้ย ปวดเยี่ยว เยี่ยวใส่เตาถ่านนี่มา โอ้ เราสิหายเว้ย
นาง มึงนั่น มึงมาแล้วก็ดีคือกัน แล้วกูขี้คร้านไปเบิ่งมันบักอันลูกเขยกูนั่นล่ะ อัน มันไปขวดถ่านแม่นาง พอมากินข้าวแล้วก็บ่มา แม่มึงฮู้อยู่ตั๊วเนาะว่าเตาถ่านอยู่ไส อยู่พู้น ไปส่องมึงเด้อ
ส่องมึงบ่แม่
เอ้า บ่ลางเทื่อหน้าจุ่มอันขี้เถ้าอยู่หั่นนั่น
เออ เดี๋ยวข่อยสิไปเบิ่งเด้อแม่เด้อ
เออ มึงไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
บ่เห็นพี่อ้าย
กูบ่อยากไป
หรือว่าลาวเมือแล้วบ่ ก็จังลาวอันอยู่ในเตาถ่านก็บ่เห็น คือสิเมือเด้อล่ะ โอ้ย สิเมือก็สิไปเบิ่งเห็ดก่อนนะ อยู่โพนน่ะมันออก ไปส่องเบิ่งก่อน โอ้ย ก็ว่าเห็ดเผิ้งมันออกอยู่นี่ ก็บ่เห็นพอดอกว่ะ แต่ว่าเขามาหาก่อนแล้วบ่ บ่ทันเขาคือเก่า โอ้ย มามื้อใดก็บ่ทัน โอ้โห ตัวอีหยังล่ะ ก็เป็นตาย้านแท้ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอ้า แม่นอีหยังอีกคะนี่
โอ้ย อันนี้ ตัวอีหยังดอก เอ้า ใหญ่แฮงแม่ ดำกะลืออยู่
งูบ่
บ่ฮู้ มันเฮ็ดดึกดึกดึก
โอ้ย มันอยู่หม่องใด
มันอยู่ต้นไม้ใหญ่ บอกข่อยไปหาเห็ด
โอ้ย จักแม่นหรือบ่อีอันนี้
เป็นตาย้าน
งูตินั่นแนวนั้น
โอ้ย แม่
มันตอดเงามากๆ อยู่แม่นบ่
แม่น ดึกดึกจังซี่แม่
อุ้ย ไปติละท่านวะ มันสิยังอยู่บ่ อยู่หม่อง
อุ้ย มันอยู่หั่นล่ะ แม่ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
ไสนางอยู่หม่องใด
อยู่หม่องหั่นแม่ ฮะ หม่องหั่น
มันเป็นจังใด
อุ้ย มันเต้นดึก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 อยู่หั่น
ยังอยู่บ่
ดำกะลือได้แม่ อุ้ย
โอ้ย ของดีตัวนั้น อุ้ย อีอันนี้จังได๋จังบ่ฮู้ มึงเมือก่อนซะนาง ไปไป
เมือบ่แม่
เออ ไปไปไป มึงเมือ เดี๋ยวกูสิจัดการมันเดี๋ยวนี้
ข่อยเมือก่อนนะแม่ ข่อยย้าน
คือคัก อุ้ย มันแม่นของผู้ใดจะมาสั่งให้เอากระดอกกระเดีย กูสิเบิ่งหน้ามัน
โอ้ย อีหยังล่ะ
บักพากอันนี้บ่
โอ้ย ข่อยเยี่ยว เจ้ามาได้จังไดนี่ โอ้ย
โอ้ย กูจะเป็นของผู้ใด มันแม่นของมึงซั่นบ่
ของข่อยนี่แหละ
โอ้ย ลูกกูมาเบิ่งมาบอกกูนั่น กูก็ว่าแต่ของไผ กูเลยจอบมา โอ้ย บักห่าทังอันนี้ จะได้จังมาเฮ็ดพิลึกพิเรนให้ลูกกูเห็น มันสิไข้ตายละบัด